ไม่แล้วตรงนี้คือรูมันมีมันมีรูนะ
ก็ ก็คือ ก็คือถ้าให้น้ำหวานกับหนอนพร้อมกัน เอ่มน้ำหวานมดมันก็จะเลือกกินน้ำหวานเพราะว่าสำหรับมดน้ำหวานมันจะอร่อยกว่าหนอน
อืม
เราเราก็เลย แต่ว่าแต่ว่าน้ำหวานมันก็เป็นอาหารธรรมดาไม่ได้ช่วยอะไร แต่ว่าถ้าเป็นหนอนมันจะช่วยในการสร้างไข่ของนางพญา
โปรตีน
อืม อันนี้เราเลี้ยงมดเพื่ออะไรอะลูก
เอ่มเอาไว้ดูเล่นอะไรพวกนี้อะครับ
อืม หนูซื้อมานานแล้วยังลูก
ประมาณสองสามเดือนครับ
อืม
เขาเขาขายกันเขาขายกันอยู่
แต่เลี้ยงแต่ว่ามดแพงนะ
ก็น้องบอกเป็นพันน่ะ
ที่ราคาเท่าไหร่อะคะ
ใช่
ถ้าเป็นเริ่มต้นก็ประมาณ เล็กอย่างเล็กสุดนะฮะ ประมาณหลอดละหนึ่งร้อยนางพญาแค่ตัวเดียวแล้วก็มดงานแค่สองสามตัว
แล้วนี้ของหนูมีนางพญากี่ตัวลูก
อ๋อแล้วตอน แล้วตอนที่หนูซื้อมาลูก
นางพญามันมีแค่ตัวเดียวทุกรังครับ
โอ้ยเย่
อ๋อ ตอนหนูซื้อมาก็ซื้อนางพญามาตัวหนึ่ง
อ๋อ นั่นไหนนางพญาอยู่ตรง
ไม่
ยังไง
ไม่
ไหนเอ่ย
อะลูก
ครับตอนที่ซื้อมามันมีนางพญาแล้วก็มดงานประมาณยี่ห้าตัวครับ
หมดงานเออ
อ๋อ
แล้วตอนนี้
ประมาณยี่ห้าตัว
แล้วตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วเหรอ
ไม่มันมันเพิ่มมันไม่ได้ลด แต่ว่ามดมันชอบกระจุกรวมกัน เวลาไม่ได้ใส่อันนี้
เหรอแล้วไหนนางพญาแล้วนางพญาอยู่ในไหนอะลูก
มันก็เลยต้องใส่อันนี้บ่อยๆตัวใหญ่ครับตัวนี้ครับ มันต้องขยาย
ไหนลูก
มันจะมีโหมดขยายอยู่ครับ
อ๋อ
มันจะมีไอตัวตูดใหญ่ๆสุดอะโอ้โห
อ๋อ
กล้องแม่
เอาดานี่ของเขา
มันต้องมันต้องเป็นโหมดรูป
เห็นปะ
มันต้องเข้าโหมดรูปภาพแล้วก็เปิด
อืม
เห็นปะไอตัวใหญ่ๆสุดอะเห็นตูดใหญ่ๆปะ
ไฟ เปิด เปิดไฟแล้วก็เปิดไฟ
อ๋อ
ถึงแล้วนะ
แล้วก็คูณคูณสอบคูณประมาณสองเท่า มันก็จะเห็นชัดครับ
อ๋อครับ อ๋อ อ๋อนางพญาก็คือมันก็เป็นสีเดียวกับมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ
อ่ะเห็นไอตัวใหญ่ๆไหม
แต่บางตัวก็สีต่างกันครับ
อ่าไอ้ตัวเนี้ย
มันจะมีมดทหารแล้วก็นางพญาด้วย
ตัวนี้ปะ
อืม
ใช่ไหมลูก
ใช่ใช่ตูดเนี่ยตูดมัน
ตัวลายๆใช่ไหม
ตูดใหญ่ๆ
ไหนขอดูชัดๆหน่อยดิแม่
มดตาลานี่คือ.